สวัสดีพี่ก้องครับผมทำอะไรครับผม
ต้นไม้มาปลูกครับ
ให้กำลังใจไอ้ก่อนครับ มาแม่มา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 ซอยเพิ่นปลูกต้นไม้ วันนี้เราจะไปไหนกันครับเนี่ยครับ วันนี้เราจะไป
ห้วยไร่
ห้วยไร่ อีหลีน่า ไปครับเดี๋ยวพาไป ถึงแล้วครับ ห้วยไร่อีลีน่า พาเดินชมบรรยากาศ เข้ามาก็อยู่ตรงกลางเลย อากาศจับบาซาน สองคนนี้ครับ ใครเจอตัวแจ้ง ห้วยไร่นะครับ
ก็เหมือนตรงที่เจ้าตีบอลกันอะ
พวกสนามบอลวิตาเต้แท้สนามหญ้าไหม
น้ำยากเทียม เข้าจริง
อ่าฮะ นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศ ดีมาก ไงครับ
อืมเคยเห็นแต่ในทีวี เฮ้ยบ่แม่น YouTube YouTube
<laughs> เดินเลาะเดินเลาะ ธรรมชาติดีครับ ตกแต่งได้สวยงามมาก สวยดีครับผม มาชมที่สูง ข้าวกำลังเขียวครับ แต่ยังไม่ทันตั้งท้อง สวยสวยเขียวเขียว แก้วแก้วแก้ว เดี๋ยวตามหาพี่ก้องกันครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
ร้อนมากเลยอ่ะ
โอ้ย
เหลื่อมตา
ไงครับผม พี่เป็นกาดเป็นไงครับ
อะไร เย็นสบาย ใครโทรมา
เอ้าคุณนางตา ไม่อย่าง
ได้การได้การครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสั่งอาหารครับ นี่ครับ ไปไหนครับ สั่งน้ำเหรอครับ
เมนูน้ำเมนูน้ำ
เมนูน้ำค่ะ
อะไรคะ
มันขายอยู่
พี่ เอายังปัญหาอยู่
โกโก้
โกโก้เย็นหนึ่งค่ะ พี่มุยเอาอะไร เอ้า
ลืม
ได้แล้วค่ะ
เอาของใครอันนี้ของพี่พาวนี่โกโก้พี่พาว
ค่ะ ฮิว
ขนมปัง
รอแป๊บนึง
อ๋อโอเค
ได้ปะ ได้ไป
โอเคไปกินกันเถอะ สินค้าขายดีมากครับต้องรอคิวหน่อยนะครับ มาเด้อครับยำยำยำ
แนมคู่ข้าวปอเปียก
กินกินหมดแหละ นี่ก็เป็นส้มตำอีลีเดอร์ ไอติมนมจีนน้ำยา ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา สั่งกับข้าวก่อนครับผม
ทำอะไร
เอ้ามันจะพอกันกินไหมนี่
โอเค
เพราะว่าอยู่ดอกเขาสั่งไปหลายอย่างอยู่รอบ
ไส้กรอกกินครับกิน
เอาข้าวนั่น
มันอร่อยมากเลยค่ะ
บอ
เป็นไงคะ
มันอร่อยมากเลยค่ะ หลังจากที่เก้าอี้ดาดดากนะคะ
มันร้อนมากเลยจ้า
แล้วใครจ่ายอันนี้
มี
อืม
ไอ้นะป้าสิบบาท
ยำพี่น้องยำบัดนี้ครับ ไปดูแบ้กันครับ ห้วยไร่อีลีเดอร์ อีลีดิเอออีลีเห็นแล้ว เบิ่งดูพี่น้องได้ปลาปะ ฮึบ โอ้เงียเบิดแล้ว
มันไม่มีปลา
เป็นพ็อปเป็นพ็อป ใส่เบ็ด เบ็ดป้อมมาเฮิน เราไปดูแบะ มีกระต่ายกับเต่าครับ กระต่าย ข้างผุนเต่าข้างผุน ตัวบักไงนึงครับโอ้ย เป็นเลี้ยง ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี เต่าเต่า อันนี้เขาเรียกแบ้หรือเปล่าครับ
ครับเนี่ยครับ
แต่บออันนี้ว่าไม่น่ากิน หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว อืม แบ้ด้วย ถ่ายวิดีโอนะครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีพี่ก้องครับผมทำอะไรครับผม
อ่าเดี๋ยวเอาต้นไม้มาปลูกครับ
อ๋อครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้นะครับผม
ได้เลยครับอ้ายได้เลยครับ ได้เลยครับนำเลยบ่
เดี๋ยวก่อนครับสมาธิก่อนครับ
ได้เลยครับ
ให้กำลังใจไอ้ก่อนครับ ไอ้กำลังกลตากแดดไปปลูกกกใหม่นะครับ
ต้นไม้ลงดินกันครับซื้อมาเลย ฝนทิ้งช่วงครับ
โอ้ครับ
ก็เลยเดี๋ยวย่านเพิ่น ย่านเพิ่นตายโดน
อ๋อครับผม
จะได้
ครับ ให้กำลังใจเพื่อนปลูกต้นไม้ครับ มาแม่มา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 ซอยเพื่อนปลูกต้นไม้
ไม่ว่าเป็นอย่างครับ
มีส่วนร่วมน้ำแน่ปลูกน้ำแน่ครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับชมบรรยากาศ
จะเล่าครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เออหมอยังบ่ได้รูปอยู่อีกแค่รูปมัน
ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้หนีหนีเธอ
หมอเจ้าผู้เดียวฮะ
เขาเข้าแม่ โอ้โอ้เอาคนเดียวอุ้ยโอ้อยากได้อยากได้ผู้เดียวเนาะ
เอาสั่น
เอาเอาเข้าเข้าเข้า
เรามาถ่ายกับไอ้กล้องครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับไอ้สวัสดีครับ
อุ้ยไอ้กองเลยสีหอน
โอ้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับผมตากแดดอยู่แล้วครับ
หนึ่งสอง โอเค เข้าเข้า
ขอบคุณค่ะ
อ่าข้างได้ข่าวข่าวข่าว
เลยครับเชิญเลยครับ
มาเด้อครับไอ้กล้องผมก็อยู่นี่เด้อครับผม
สองสาม
มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ
สองสามได้เลยผู้ใดเข้าอีก
พูดได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่เท้าไปแม่
เอามาสิ
ครับ
โอ้หอน
บรรยากาศดีครับ หมูกี้ แม่นบ่
บ่แม่นหมูแทะตัวนี้ หมูแทะหมูแทะ แม่นบ่ครับเป็นหมูแทะเลยนะอืม
แม่นครับพี่ หมูแคะ สวัสดี โอ้
หมูแทะหมูแทะ หมาขี้โผจะหลังแอนเบิดทั้งสัว
เออหูดา นักขี่โพไรเนาะสูเนาะ หูดา
โอ้ยมีแต่ขี้โพเป็นตาขี้เดีย
หมูแทะ
ย่อยอยู่
หมูแคะหมูแคะ โตได้แค่นี้แหละ
หลังมันจะแบนลงไปข้างล่าง
มาตัวผู้มีแต่ตัวเมีย ตัวผู้กับตัวเมีย โอ้ย <laughs> นอนอืดๆอันยัน บรรยากาศดีครับ กลับแล้วครับ บายบาย ฮู้ฮู้